จอมครับ จอมพร้อมไหม พร้อมเรียนแล้วใช่ไหม โอเค พร้อมนะครับ เอาละพร้อมแล้ววางมือให้คุณครูครับ พร้อมแล้ววางมือให้คุณครู ตรงนี้นะครับ โอเคนะ วางมือนะ โด กดเลยลูก เร มี โด เร มี โด เร มี เร มี
มี
เร เก่งมาก โด เก่งมาก